สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะกับที่นี้ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official ทุกทุกคนค่ะ จะบอกว่าเมื่อวานได้เจอคลิปหนึ่งคลิปนะคะ เป็นคลิป behind the scene นะคะ ที่ปล่อยลงไปในหน้าเพจ Facebook นะคะของ ของเอ่อกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะโรงเรียนสังขะต้องบอกว่า ใจฟูแบบสุดๆ แล้วก็มานั่งคิดในใจอยู่ว่า เธอถ้ามันจบคลิปนี้แล้ว หลังจากนี้เราจะยังไงกันต่อกับโรงเรียนสังขะดีอย่างเงี้ย เราจะมีโอกาสได้ติดตามผลงานเขาอีกไหมหรือว่าเราจะได้ดูเขาในที่ไหนอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆไม่อยาก react คลิปนี้ แต่ว่าแค่แค่อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะมา recap ความรู้สึกค่ะ แล้วก็อยากจะเก็บความรู้สึกของตัวเองหลังจากที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราดูแล้วเนาะหนึ่งที แต่ว่าอยากจะแบบ react อีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับชิงช้าสวรรค์ด้วยกันนะคะ ได้มาดูแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับคลิปนี้กันว่าทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ กับคลิป behind the scene ค่ะหลังจากจบ เอ่อการแข่งขันนะคะของวงดนตรีลูกทุ่งสังขะค่ะ เอาจริงๆฉันดูจบแล้วแต่ฉันก็ดูวนแบบประมาณพันกว่ารอบแล้วฉันก็ตัดคลิปลง TikTok ไปแล้วด้วยแล้วฉันก็ จะมาดูอีกครั้งหนึ่งกับทุกคนนะ
พันยี่สิบสี่
เธอ คือจบคลิปนี้แล้วมันจะจบจริงๆปะวะมึงหรือยังไงอ่ะคือเราจะได้ดูน้องกันอีกไหม หลังจากนี้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในชีวิตเรา มันจะมีคำว่าสังขารในชีวิตอีกแน่ๆ เพราะเราต้องดู YouTube น้องไปเรื่อยๆ วนๆๆๆๆจนกว่าน้องจะมีผลงานใหม่ๆ มาให้เราได้ชื่นชม นะคะ กับนี่ค่ะ Behind the Scene
และนี่
สี่นครอาจ
คือแชมป์ชิงช้า
จะสังขะแบนค่ะปะ ขอโทษจริงๆนะที่ไม่ได้ไป แต่ว่า หัวใจก็ยังรักสังขะอยู่นะคะปะ
สวรรค์ปี สองพันยี่สิบสี่
เออ กูจะบ้า เออ เธอเขาทำดีมากเลยอ่ะ นี่คือการถ่ายสารคดีดีๆเรื่องหนึ่งเลยนะ รู้ไหม นี่ มึงนี่คือสารคดีอ่ะ
พร้อมมากค่ะ
โอเค
นั่นคือชีวิต ลมหายใจ ความฝัน และความสำเร็จอะ
จากที่บางเพลงซ้อมแค่วันสองวันสองวันสามวันผมรู้สึกประทับใจทุกคนนะประทับใจทุกคนที่สามารถทำได้ในขณะที่มันมีเวลาแค่น้อยมาก เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าพรุ่งนี้คืองานงานใหญ่ของเราอาจจะเหนื่อย สู้ๆครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันของพวกเราแล้ว
มันไม่มีคำพูดใดอ่ะเข้าใจปะ แต่มันแบบเต็มไปด้วยความหมายหมดเลยอ่ะมึง มึงแล้วเขาเก่งมากเลยนะตัดเก่งมากเลยรู้ปะนี่มันคือฟุตจำนวนมากที่ถ่ายเก็บไว้บวกกับการใช้เสียงของคลิปนี้ผสมคลิปนี้และ cutting ด้วย นี่คือผลงานของอาจารย์มัธยมจริงๆดิ เนี่ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนซีซีนแบบ
ใช่แล้วค่ะ และในโอกาสจากนี้นะคะทุกท่านจะได้รับชมตำนานบทแรก
สารคดี มันคืองานของ สารคดีดีๆเลยอะ
ที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของชิงช้าสวรรค์
แชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ศรีนครอาจารย์แบนขอเสียง
มึงแล้วเราจะลืมโรงเรียนนี้ได้ยังไงวะ
ดังๆ
มึงดูนะ เขาตัดกัน บอกว่า โอ้ โห เอาเป็นเอาตายโอ้ มึงเข้าใจกันบ้าว่าช็อตแต่ละช็อตมันแบบ
ดีใจมากเลยค่ะคือจริงๆแล้วไม่เคยดูรายการชิงช้าสวรรค์มาก่อนเลย
มันมีความรู้สึกอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะ
แต่ว่ามีครั้งนี้แหละ ที่แบบกลับไปย้อนหลังดูทุกช็อตดูเป็นเดือนเลยดูทุกทุกอย่าง แล้วก็ซื้อบัตรพันห้ามาดูเลยค่ะ
สนามไม่หลับกับติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม โอเค คือเราได้เข้าไปดูในไลฟ์วันนั้นด้วยนะ
ผลงานที่สงขลาสร้างในวันนี้หรือสร้างตลอดผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมันคือคำว่าคุณค่า
แต่พอเวลาเอามาตัดแบบนี้แล้วมันแบบ ทวีคูณขึ้นไปอีกอ่ะ
คุณค่าที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์มากกับคำว่าบทเพลงลูกทุ่งครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ
ใช่
โอ้ยสวยมากแล้วถ่ายก็สวยมาก
ประเทศที่คนทั่วประเทศและคนทั่วโลกสามารถดูและเสพได้
อยากกลับไป ซบ ที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เมืองชั่วค วความเหงาไม่เคยจางหาย อย่ากลับไปซบดินที่
อุ้ยขนลุกขนลุกขนพอง
<sighs>
คือในทีวีเป็นยังไงใน YouTube เป็นยังไงอุ้ยของจริงคูณอีกร้อย
มากมายกว่าความรู้สึก เหมือนฆ่ากันตายอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เห็นกับตาเนื้อ
ศรีนครอาสาบันเทิงศิลป์
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
คือเหมือนฆ่ากันให้ตายอ่ะมึงหลายอารมณ์มากตอนนี้
โอ้
แล้วมันเขาเอาท่อนไวรัลของทุกๆเพลงอ่ะ
โอ้ละนอหมอล
มาใช้เพื่อที่จะตัดต่อเพื่อที่จะฆ่าทุกคนให้เห็นว่านี่คือศักยภาพของโรงเรียนมัธยมที่ชนะชิงช้าสวรรค์ในยุคในปีเนี้ย
แฟนคลับของแชมป์ชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสามส่งเสียงหน่อ
เนี่ย มึงเขาเล่าเรื่องดีมากเลยเขาถ่ายสวยมากเลยอ่ะ
ย
ฉันก็เพียงชั่วครู่
โอ้โห
ทำสมอง
ตึงตึงตึงไปไปฮึบไปอุ้มไปฮึบจึงตึงตึง มึงแล้วมึงเข้าใจปะถ้าคนเคยดูชิงช้าสวรรค์แบบกูมา สามปีอ่ะเด็กทุกคนที่กูเห็นหน้านะคือเรารู้จักหมดเลยไงเข้าใจไหม คลิปนี้มันเลยมีมูลค่ามากสำหรับคนที่รักชิงช้าสวรรค์เว้ย
และก็อยู่ใกล้เคียงบ้านเราตรงนี้นะครับประโคนชัยกับแชมป์ชิงช้าสวรรค์
มันมีคุณค่ามากเลยอ่ะ
สองพัน ยี่สิบสอง นะครับ
เนี่ยเด็กทุกคนเราจำหน้าได้หมดเราเคยเห็นเด็กหน้าเด็กกูเนี่ยแล้วเราเคยได้
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ
ตำนานแห่งอีสานใต้
พูดจริงนะจ๊ะ
ทุกจังหวัด
จะซื้อไปยิงอกคน
แล้วด้วยความที่เราอ่ะก็รักความเป็นอีสานมากอยู่แล้วอ่ะมันเลยทำให้เราแบบ
เจอกล้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล
โอ้โห
จะยิงให้
แล้วเขาให้เกียรติทุกโรงเรียนเลยเนาะในการที่แบบมา
หมด จะแจกเสียคนละปัง
มาร่วมกับกันในงานเนี้ย
เชิญทุกท่านเต็มอิ่มไปกับน้องๆที่เข้าประกวดชิงช้าสวรรค์ค่ะ
กูจะบ้า ไอ้บ้าจี
เชิญชมครับ
นเนี่ยมึง
โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน ให้เราเป็นดาว
โอ้โห
มาลัยสามชา
โอ้โห
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาดยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยาตระงาน ย้อนบุญพลา เด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ
คือเราไม่รู้ว่าคลิปนี้มันสามารถ react ได้ไหมอ่ะตอนเนี้ย แต่ว่าด้วยเจตนาที่ดีนะคะฝากบอกกับทุกๆค่ายเพลงเลยว่าดิฉันตั้งไม่ได้มีเจตนาอะไรอื่นใดนอกจากการ อยากรับรู้ความรู้สึกดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ เป็นช่องที่ไม่ได้มีรายได้นะคะเรียกไม่อยากฟ้องดิฉันเลย ฟ้อง
วันนี้เด็กๆได้มาถึงเป้าหมายของตัวเองแล้วก็มีคนจำนวนมาก
อืม
แฟนคลับจำนวนมาก แล้วก็โรงเรียนจำนวนมากที่มาให้การสนับสนุนและ
ฉันรักเพลงลูกทุ่งอ่ะเธอ
support แล้วก็ให้น้องๆได้ไปถึงฝั่งฝัน โดยที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับวันนี้
เสียงพี่เจ้าปะ พี่เจ้าปะ ไม่ใช่เหรอเสียงใครอ่ะ โอ้โห ออฟสุรพล
บองสลันอย่างนี้เป็นเต
เอ้ย
บองสลันเนียงฮีลีเด
ถ่ายดีมากตัดดีมาก
นอเลี้ยว
สำหรับวันนี้นะครับออฟก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับได้มาร่วม เป็นเกียรติแล้วก็ร้องเพลงคู่กับน้องแตงโมในงานฉลองแชมป์ใช่ไหมครับโรงเรียนสังขะวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสังขะนะครับผมแชมป์ชิงช้าสวรรค์
ที่สุด พี่ออฟหล่อมากแล้วนะคะพี่ออฟรู้ตัวไหมพี่ออฟหล่อมาก
สองพันยี่สิบสี่ในครั้งนี้ก็
แสดงความยินดีด้วยนะคะแสดงความยินดีอีกครั้ง
รู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่มางานวันนี้แฟนคลับของโรงเรียนสังขะเยี่ยมยอดมากๆครับ
ไม่รู้แสดงความยินดีอะไรแต่ยินดีมากอะค่ะ
ปรบมือต้อนรับพี่ต่ายอรไทยครับ
ว้า มาละมาละมาละ
ไอ้บอกฮักกันแล้วรักความเป็นอีสานได้บ่ กลิ่นปลาแดกไอ้หอมบ่โนฟังลำเป็นบ่น้องเป็นนาง ชีวิตเพื่อนคน
เป็นโชว์ที่ ไม่เสียดายเงินเลยค่ะบัตร สองพันสามพัน
อืมเธอ
ก็จะซื้อมาดูค่ะ
คอนเสิร์ตพี่ต่ายอรทัยนะเธออย่าลืม
ต่อจากนี้ไป พาทุกท่าน
ป่ะ
มาอยู่ในบรรยากาศที่มีความสุขที่สุดถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับแชมป์ชิงช้าสวรรค์
โอ้ยเราได้ซุมมี่มาเล่นเป็นนางเอกอะเธอ
สองพันยี่สิบสี่ ครับ
โน แก้วแก้วโนเอ้ยโนแก้วแก้วขวัญเอ้ย
คือหนูยอมนั่งรถจากโคราชเพื่อมาที่นี่ คือคนรู้คนรู้จริงๆมีแบบ
อ๋อ
คนลุกฉากนางฉากคนลุก
คนที่จะบอกว่ารั
จะบอกว่ารั
ก ว่ารักตลอดไป
ก
คนที่จะไม่ไปไหน
คนที่จะไม่ ไปไหน
จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง
จะไม่ทิ้ง
กัน
กัน
คนที่จะอยู่
ตรงนี
รู้สึกแบบอิ่ม อิ่มแล้วมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
้
วันนี้ทั้งประเทศได้รู้จักสุรินทร์รวมกระทั่งตัวโบ ก็สัมผัสสุรินทร์แล้วก็รู้จักวัฒนธรรมสุรินทร์มากขึ้นผ่านสังขะแบรนด์นี้ค่ะ
สุดๆจริงๆอะ
เอาตะลัน
โอ้
เนียงเต
ยตัดดีมาก อ่า เธอดูภาพนี้ดิ มันบอกได้เลยว่า พวกเขาผ่านการศึกผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักอ่ะ ขอโทษที่เมื่อกี้จิตหลุดออกไปนะเพราะว่า มานั่งคิดดูแล้วกูอะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมหมายถึงว่าจะโดนลิขสิทธิ์ว่าไหมแต่ว่าใดๆแล้วตรงนี้นะคะก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าช่องเราทำมาเพื่อเจตนาเพื่อที่จะ support วงการลูกทุ่งมัธยมนะคะแล้วก็ support ศิลปินแล้วก็ไอดอลนะคะเราไม่ได้มีเจตนาในการที่จะทำซ้ำเพื่อเพื่อเพื่อประโยชน์ด้วยสิ่งอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราทำชิงช้าสวรรค์มาตลอดสามปีอะค่ะเราก็ไม่ได้รายได้ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะเราก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าเราทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วก็การที่เราได้รับความรู้สึกเนี่ยมันคือการได้รับความรู้สึกจาก ผลงานเพลงจากพวกคุณที่ได้รับเด็กๆเหล่านี้ที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะในการนำมาถ่ายทอดซึ่งศิลปวัฒนธรรมให้กับคนทั่วโลกนะคะใช้เขาใช้คำว่าคนทั่วโลกได้รู้จักเราเองก็เป็นอีกแค่หนึ่งฟืนสำคัญค่ะในการโยนเข้าไปในไฟที่ทำให้ไฟมัน สว่างไสวมากยิ่งขึ้น มากมายหลายคำพูดแต่มันไม่สามารถที่จะออกมาให้ให้ใครหลายๆคนได้ครบใน react นี้ก็ต้องขอขอโทษทุกๆคนจริงๆด้วยเพราะ มันมีคำพูดมากมายผ่านทุกๆช็อตที่เขาเล่าจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาพ ก็ตามหรือว่าสิ่งที่เขาได้ถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อมันคือ มืออาชีพค่ะขอใช้คำว่ามืออาชีพให้กับเด็กมัธยมเลยนะคะ เพราะสิ่งที่เขากำลังพยายามถ่ายทอดนะคะมันคือการคิดงานแบบมืออาชีพ สังขะไม่เคยทำให้เราผิดหวังในเรื่องของการคิดงานจนจบ เพราะสังขะคิดมาจบแล้ว นี่ขนาดคลิปนะที่ทำเป็นคลิป behind the scene อะเขายังทำให้เราเห็นได้เลยว่าเขาคิดงานกันมาจบจนหมดแล้วอะ มันเลยเป็นการการันตีได้อย่างสุดๆเลยว่าทำไมเขาถึงชนะในทุกๆวันนี้อันนี้คือหนึ่งเรื่องที่เราอยากพูดถึง เรื่องที่สองเลยก็คือการร่วมแสดงความยินดีของของ การ สมความสำเร็จในครั้งเนี้ยมันถูกยอมรับโดยคนวงการลูกทุ่งมัธยมเอง แล้วก็คนในวงนอกวงการลูกทุ่งมัธยมที่ไม่ใช่คนชิงช้าสวรรค์ด้วย มันเลยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ง่ายมากในโลกของ TikTok หรือว่าโลกโซเชียลหรือใครก็ตามที่ได้เห็นสิ่งนี้อะไรเงี้ยเราเลยไม่อยากให้เขาได้รู้จักแค่แผ่นเสียงของชิงช้าสวรรค์ที่ที่เขาก็รู้จักกันนะแค่ตอนเนี้ยแต่เราอยากให้เขารู้จักว่า เด็กเหล่านี้เขามีลมหายใจยังไงเขากินข้าวยังไงเขาอยู่ยังไงเขาเป่า เพลงให้เราฟังยังไง เขาใช้ชีวิตกันยังไงกว่าเขาที่จะแบกความฝันจากสุรินทร์มาสู่ รังสิตนะคะ เราเลย appreciate ในความเป็น สังขะมากแล้วเราก็แบบไม่มี คำพูดไหนที่จะบรรยายในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เลย การรวมพลังของ ของของ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ มันคือการรวมพลังของคนในวงการลูกทุ่งมัธยมเพื่อที่จะตอกย้ำว่าชิงช้าสวรรค์มัน มัน ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ ในอนาคตถ้าจะทำอะไรมาตรฐานต้องสูงให้ได้มากกว่าสังขะมันคือความกดดันของโรงเรียนอื่นๆอีกนะที่พวกคุณจะต้องมาทำนั่นหมายความว่าในอนาคตอ่ะคุณจะมีแค่ทำโชว์มาเพื่อที่จะมาชิงช้าสวรรค์นะแล้วก็ไปโชว์ในรายการแล้วทุกอย่างจบอ่ะไม่ได้แล้วอ่ะ ดูสิ่งที่สังขะคิดดิ เขาคิดกันแม้แต่ตั้งโปสเตอร์ขายแก้วขายน้ำเอ๊ะขายแก้วน้ำขายเสื้อ ปล่อยเพลงจนเพลงเป็นไวรัลเอาต่อยอดจากเพลงที่ไวรัลมาสู่โชว์ที่กำลังจะคิดทำ โชว์ที่คิดทำผ่านการคิดมาจนจบแล้วก็มาเป็นโชว์โชว์เสร็จลงท่าท่าไหนจะเป็นไวรัลได้บ้างโชว์คนดูจะเป็นยังไงบ้าง มันเลยต่อยอดไปอีกหลายสิ่งหลายอย่างจนวันเนี้ยมันผ่านล่วงเลยกันมาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วจนถึงณตอนเนี้ยแปดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันสรุปรวมอยู่ในคลิปนี้เลยเว้ยสิบนาที นั่นหมายความว่าในอนาคตถ้าคุณจะทำอ่ะ โชว์อ่ะแค่คิดแค่โชว์ไม่ได้แล้วนะ คุณต้องคิดแบบเขาเลยนะว่าเป็นไตรมาสอ่ะหนึ่งเดือนทำอะไรบ้างก่อนหน้าที่จะมาชิงช้าสวรรค์ต้องทำอะไรบ้าง มันต้องคิดกันแบบนั้นแล้วนะ เพื่อที่จะได้ไม่สมศักดิ์ศรีของปีก่อนๆเพราะศักดิ์ศรีเขายิ่งใหญ่มาก มันเลยเป็นความกดดันของเด็กอื่นๆอีกมากมายแต่ท้ายที่สุดแล้วอะเราเชื่อในความเป็นตัวเองมากๆโรงเรียนอื่นๆในอนาคตว่ากันไปเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในเรื่องงาน และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะสังคมโซเชียลช่วยกันทำอยู่แล้ว เราไม่อยากให้คลิปนี้จบลงแล้ว ชิงช้าสวรรค์หรือสิ่งสังขะหายไปจากชีวิตเรา แล้วทุกคนลืมหรือว่าช่อง React ต่างๆต่างไม่ไม่พูดถึงแล้วอะ แต่เราอยากให้สังคมของการพูดคุยอะมันยังเกิดขึ้นในทุกๆวันเพราะเราไม่รู้จะตายวันไหนก็ไม่รู้ พอเวลาเราไม่รู้จะตายวันไหนก็ไม่รู้แล้วอะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณรักแล้วมันทำให้คุณหัวใจฟูได้อะในวันที่คุณต้องเจออะไรก็ไม่รู้บนโลกใบเนี้ย เรื่องพวกนี้โคตรสำคัญในชีวิตเลยนะเว้ย ที่มันจะทำให้เราอะสามารถที่จะผ่านแต่ละวันแต่ละวันไปได้อะ เด็กๆรู้ไหมว่าคุณค่าที่หนูสร้างอ่ะมันทำให้ใครหลายๆคนอ่ะ รู้สึกไปต่างๆนานาผ่านวิกฤตในชีวิตมีความสุขเครียดเครียดจากการทำงานก็มานั่งฟังเพลงหนูหรือใครบางคนที่แบบจิตตกหรือเราเคยได้ยินว่าเพลงบางเพลงมันสามารถทำให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะหายจากโรคซึมเศร้าเศร้าเศร้าได้อ่ะ หรือการทำช่อง React ของเราอ่ะมันสามารถที่จะเป็นเพื่อนให้กับใครสักคนหนึ่งในวันที่เขาไม่เหลือใครได้ เช่นกันเพลงของหนูก็เหมือนกัน ยอดวิวที่มันเพิ่มขึ้นหนึ่งในนั้นน่ะ มันมีผู้คนที่เขามีปัญหามากที่สุดอยู่ในนั้นน่ะซ่อนอยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วคุณค่าและสิ่งที่เราจะยังคงจารึกสังขะไว้ในหัวใจเนี่ยมัน มันมากมายมหาศาลจริงๆค่ะแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ช่วยทำให้สังขะยังเป็น ที่รักของพวกเราแบบนี้เสมอแล้วก็ตลอดไปเหมือนที่เรารักเพาะชำ ทุกๆครั้งที่อุ้มลง story อุ้มมีอัปเดตอะไรในชีวิตหรือเด็กๆมีอะไรในชีวิตเราก็ยังคง support สิ่งนั้นกันอยู่หรือประโคนชัยไปนั่นไปนี่เราก็ยัง support ยุพราชเราก็รักมากโยธินเราก็รักมาก ไอ้นาหลวงเราก็รักมาก วัดไร่ขิงเราเพิ่ง celebrate ไปเมื่อวานเองน้องมันไปชนะอะไรมาต่ออะไรมาหรืออะไรใดๆก็ตามอ่ะ พลังเหล่านี้มันทำคนเดียวไม่ได้หรือมันทำแค่คนกลุ่ม สี่ห้า คนไม่ได้เว้ยแต่มันต้องใช้เวลาว่างของคนอื่นๆในชีวิตอีกเยอะแยะมากมาย คุณไม่ใช่คนทำคุณก็เป็นคนดู หรือคุณก็เป็นคนกดใจ อะไรก็ตามที่มัน active ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เรารู้แล้วว่า สิ่งเนี้ยมันมีคุณค่าต่อผู้คนจริงๆเพื่อที่มันจะส่งกลับไปให้กับคนที่เขาทำงานแล้วก็สร้างสรรค์งานมาให้เราณชั่วโมงนี้ ไม่มีคำพูดใดนอกจากคำว่าขอโทษในสิ่งที่เราอาจจะเคยพูดไม่ดีซึ่งสังขะเราไม่เคยพูดไม่ดีเลย ถึงแม้ว่ามันจะเคยมีดราม่านู่นนี่นั่นบาบาบาแต่ท้ายที่สุดดราม่ามันก็เป็นดราม่าในกระแสที่ดีแล้วก็เราก็ต้องขอโทษไว้เผื่อยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจในสิ่งนั้น แต่เราและเราก็ขอพูดคำว่าขอบคุณจากหัวใจ นะคะด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์แล้วก็เจตนาที่ดีว่า เราขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราได้มีความสุขในทุกๆครั้งที่เราเปิดเพลงของคุณ คุณคือความเขาคุณคือของขวัญอันล้ำค่าที่ทำให้หูของเราที่ได้ยินตาของเราที่ได้ดูความรู้สึกที่เราได้สัมผัสจนมันหลั่งออกมาเป็นน้ำตา มัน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 มีค่ากับชีวิตพวกเราขนาดไหน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะใครอยากทำไม่ได้ทำอะไรก็ก็บอกกันมานะคะโอเค